ความยินดีด้วย ผู้ใดอยากเว้าเป็นภาษาญี่ปุ่นกะ โอ้ ภาษาเกาหลีกะไปถามเอาครับ แต่ถ้าบอกว่าขอแสดงความยินดีด้วยเป็นภาษาอังกฤษ เพิ่นก็สิฟังออกอยู่ Congratulations ว่าซั่น เอาเด้อ แต่ว่าภาษาเกาหลีอีกสองคำหนึ่ง คำว่า มั่นยืน นะครับ มั่นยืน <laughs> ถ้าเป็นภาษาลาวเขาว่า มั่นยืน มั่นยืน ถ้าภาษาเกาหลี มั่นยืน เจ้าบ่าวเจ้าสาวถ่ายรูปก็บ่ทันถ่ายอยู่ทางหน้า เดี๋ยวสิมีเวลาถ่ายให้ดอก หมดมื้อแล้วเฮามื้อนี้
เห็นว่า 안녕하세요
อันนั้นสวัสดี
감사합니다.
มั่นยืน มั่นยืน Same same congratulations อย่าเชิญเพิ่นไปนั่งโต๊ะเด้อ เพิ่นสิขึ้นไปนั่ง